สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มารับชมการแข่งขันฟุตบอล นักเรียนชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีนะครับ ระหว่างทางด้านของวัดสุทธิวรารามครับ พบกับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ วัดสุทธิวรารามใน เสื้อสีขาวเขียวนะครับ บุกจากซ้ายไปขวานะครับ ลากจี้ใส่แล้วลองยิงแต่ว่าก็ยังเซฟได้ครับ ให้สัญญาณเพื่อแล้วเปิดข้ามมา เสาไกลแล้วก็ตวัดอีกทีหนึ่งก็บอลออกไปแล้วนะครับ ออกมาทางขวาแล้วตั้งป้อมแล้ว ยัดมาตรงนี้โอ้โหแล้ว หนึ่งศูนย์ เลยครับทางด้านของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ ขึ้นนำแล้วครับ ดูจังหวะประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับของสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ ให้ออกมาทางฝั่งขวาครับ เรา นี่ครับจังหวะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาครับแล้วก็โอ้โหชาร์จเข้าไปได้ครับ นี่ครับ จิรกิจ ย้อนคืน แล้วสั้นแบบนี้จิตาวัฒน์โอ้โหดูภาพช้าครับ โอ้โหลุยมาแล้ว นี่ครับได้ยิงแต่ว่าโอ้โหมัน แล้วลากจี้เข้ามา แปะต่อมาแล้วหลุดมาตรงนี้บอลยังไม่ออกนะครับ ทางซ้าย เปิดเข้ามาอีกทีนึงก็ได้โมงแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับก็จบครึ่งแรกไปเป็นทางด้านของ วัดสุทธิวรารามครับที่ตามหลังสวนกุหลาบวิทยาลัยอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ไหลขึ้นมา ทะลุช่องมาเอาแล้วครับเราทันหรือเปล่าแต่คูเปอร์ออกมาดักไว้ได้ครับได้นิดนึงแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบครับดูภาพช้าครับ อุแทงทะลุช่องตรงนี้มาสวยเลยครับแล้วไม่ล้ำหน้าครับ ผู้ชายคลีนุ้ยขาวแล้วแต่ว่าต้องชมคูเปอร์คุณธัญญอฟที่ออกมา ทำลายจังหวะก่อนนะครับ โอ้โหแล้วยกเท้าสูงตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับปล่อยครับแล้วสุวินโอ้โหแต่ว่าให้มาจังหวะนี้เนี่ยคูเปอร์ก็อ่านเกมไว้อีกแล้วครับพงฉัดลากตัดเข้าด้านในพงฉัดไหลต่อมาในกรอบเขตโทษแต่โอ้โหบอลแรกไม่ดีครับ ทางด้านของกันตนสิมมา ดูภาพช้าครับจังหวะการจ่ายของพงฉัตรวิเชียรรามครับ เนี่ยครับลากตัดเข้ามาด้านในแล้วโอ้โหให้สวยแล้วครับ แต่บอลแรก first touch ไม่ดีครับโอ้โหพิรนัทบัวเนียว แล้วยิงไกลลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับดูครับพิชิตชัยลงมาจะทำได้ดีแค่ไหนครับแล้วเปิดเข้ามาได้มงลูกนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ บอลของวัดสุทธิขึ้นมาแล้วลองยิงแต่ก็เข้ามือของปิยวัฒน์ครับออกบอลขึ้นมาที่สุวินสุวินแล้วไหลตามช่องมาแล้วออกมาของคูเปอร์ตรงนี้ดักได้อีกแล้วครับให้มาครับของสวนกุหลาบณัฐกรณัฐกรไหลช่องนี้มาไม่ล้ำหน้าแล้วโอ้โห แบบนี้ครับเรียบร้อยครับ ใบเหลืองครับทางด้านของคูเปอร์คุณธัญยอฟครับ ดูภาพช้าครับ กำลังจะตั้งเกมบุกอยู่แล้วครับทางด้านของวัดสุทธิวรารามพอเสียบอลแล้วกลายเป็นบอลสวนกลับของสวนกุหลาบเลยครับ ดูครับจังหวะนี้ ให้ช่องเนี้ยตัวที่วิ่งสอดมารับบอลเนี่ยไม่ล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับ ทางด้านของวัดสุทธิได้บอลมาแล้วลองยิงเลยครับ เปิดเข้ามาแล้วโอ้โหมองเล็งแล้วเล็งแล้วเปิดเข้ามาในกรอบโทษแล้วพักได้แต่ตรงนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรแล้ววางสวนกลับขึ้นมาตรงนี้อ้าวแล้วจิ้มถึงก่อนครับตรงนี้ไม่ฟาวแล้วลองยิงโอ้โหไม่ได้อะไร เปิดเข้ามาแล้วได้มงโอ้โห ดูภาพช้าครับ จังหวะได้ลูกเตะมุมครับแล้วเปิดเข้ามาครับ แล้วขึ้นเทคตรงนี้ครับโอ้โหของปิยพงษ์พงษ์พันธ์ เปิดเข้ามาแล้วยัง พยายามจะเคลียร์ออกมาครับสวนกุหลาบบอลยังคลุกคลิกในหน้ากรอบเขตโทษ ย้อนมาแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบอีกครับดูภาพช้าครับ นี่ครับ หลังจากที่คลุกคลิกอยู่นานครับแล้วบอลไหลปล่อยมาทัศนาพรโอ้โหเล็งปั่นเลยครับพักแล้วจ่ายมาพิชิตชัยแล้วได้ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบอีกครับ เตะมุมครับวัดสุทธิวราราม เปิดเข้ามามงตั้งย้อนกลับมาแล้วตวัดกลับหลังมาก็เข้ามือของ ปิยวัฒน์โจมงคลเสถียรแล้วก็จบเกมครับ สวนกุหลาบวิทยาลัยครับเอาชนะวัดสุทธิวรารามไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ